กราบเรียนท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทีมผู้บริหารและพี่น้องชาวสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านกับผมนายบุญมีโตดประโคนตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการวันนี้นะครับจะมาขอเป็นตัวแทนชาวคปสอกระสังในการนำเสนอนะครับผลการดำเนินงานนะครับผลงานเด่นก็คือในเรื่องของการดำเนินงานลดความแออัดนะครับในช่วงวิกฤตการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับครับสำหรับข้อมูลทั่วไปนะครับของอำเภอกระสังของเรานะครับเรามีประชากรอาศัยจริงอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่สิบสอง คนนะและประกอบไปด้วยพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบลนะโรงพยาบาลกระสังของเรานะครับเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียงนะครับและมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเครือข่ายอีก สิบเจ็ด แห่งนะสำหรับบุคลากรนะครับของโรงพยาบาลกระสังของเรานะครับมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง ท่านนะและบุคลากรของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกระสังนะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ท่านนะครับสำหรับการมารับบริการของประชาชนนะครับในโรงพยาบาลกระสังของเรานะครับก็จะมีประชาชนมารับบริการนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด วิสิตต่อวันนะและในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะจะมีประชาชนมารับบริการนะครับอยู่ที่ สี่สิบสาม วิสิตต่อวันต่อแห่งนะครับ ครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเรานะครับพบกับวิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างหนักนะครับพบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ต่อวันนะครับมากกว่า หนึ่งร้อย รายนะครับซึ่งอำเภอกระสังของเราเองนะครับก็พบผู้ป่วยนะครับยืนยันนะครับที่ได้เดินทางเข้ามาพำนักอาศัยในเขตพื้นที่อำเภอกระสังของเรานะครับแล้วก็ได้มีการเสียชีวิตนะครับในเวลาต่อมานะครับในเหตุการณ์นี้นะครับก่อให้เกิดความวิตกกังวลนะครับแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอกระสังของเราอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับวิกฤตการณ์ดังกล่าวนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระสังของเรานะครับท่านนายแพทย์สมนัสโกยสวัสดิ์นะครับได้มองเห็นแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ล่วงหน้านะครับจึงได้มีการนะครับจัดตั้งอาคาร เอ อาร์ ไอ Clinic นะครับเพื่อช่วยลดในเรื่องของความแออัดและลดการแพร่กระจายเชื้อนะครับของผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจครับต่อไปนะครับเราจะมารับชมเรื่องของการดำเนินงานนะครับในอาคาร เอ อาร์ ไอ Clinic ของโรงพยาบาลกระสังของเราเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คนที่เข้ารับบริการโรงพยาบาลกระสัง รวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องผ่านจุดคัดกรองค่ะ ที่จุดคัดกรองจะมีการวัดไข้และซักประวัติเบื้องต้น เพื่อคัดแยกผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ออกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อความปลอดภัยไม่ต้องให้ผู้ป่วยมาปนกันค่ะ หลังจากนั้นทุกคนต้องเข้ารับการล้างมือก่อนที่จะเข้ารับบริการค่ะ
ที่จุดคัดกรองผู้ป่วย ทุกท่านที่เข้ารับบริการจะได้สติกเกอร์ติดที่ปกเสื้อ ซึ่งแบ่งผู้ป่วยออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง สีฟ้า หมายถึงบุคลากรในโรงพยาบาลหรือญาติที่ไม่มีอาการผิดปกติ สอง สีเขียว หมายถึงกลุ่มผู้ป่วยทั่วไป ซึ่งจะได้รับการตรวจที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกตามปกติ สาม สีเหลือง หมายถึงกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่งกลุ่มนี้จะถูกส่งต่อไปยังคลินิกใหม่ของเรา เรียกว่าคลินิก Acute Respiratory Infection หรือที่เรียกว่า เอ อาร์ ไอ Clinic ค่ะ
ที่ เอ อาร์ ไอ Clinic ผู้ป่วยที่เข้ารับบริการคลินิกนี้ คือผู้ป่วยที่มีอาการระบบทางเดินหายใจ เช่น ไข้ไอ เจ็บคอ มีเสมหะ หอบเหนื่อย ซึ่งการให้บริการที่คลินิกนี้จะจบและครบวงจรในที่เดียวค่ะ ตรวจโดยแพทย์ รับยากับเภสัชกร และชำระเงินค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้อยู่รวมกันกับผู้ป่วยกลุ่มทั่วไป ลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ส่วนกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองหรือกลุ่มผู้ป่วยทั่วไป จะเข้ารับการตรวจรักษาที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอก ทางโรงพยาบาลมีมาตรการในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ที่เรียกว่า Social Distancing โดยให้ผู้ป่วยที่รอเข้ารับการรักษา นั่งห่างกันเป็นระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อความปลอดภัยและลดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ
และสำหรับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงที่มีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยจะถูกแยกและให้เข้ารับบริการในช่องทางพิเศษ ซึ่งจะไม่ปะปนกับผู้ป่วยทั่วไปแน่นอนค่ะ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการให้บริการนะครับภายในอาคาร เอ ไอ Clinic ของเรานะครับ ก็เป็นอาคารนะครับที่มีโครงสร้างถาวรชัดเจนนะครับแยกการให้บริการจากจุดอื่นๆนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นการให้บริการแบบ one stop service นะครับ ครับสำหรับในเรื่องของมาตรการนะครับในการค้นหานะครับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่นะครับทีมสหวิชาชีพของเรานะครับตั้งแต่ระดับผู้บริหารนะครับจนถึงระดับผู้ปฏิบัติงานนะครับเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการดำเนินงานตามนโยบายนะครับของท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลในมาตรการนะครับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ร่างกายแข็งแรงทำให้เศรษฐกิจประเทศแข็งแรงครับในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมนะครับทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับจากการร่วมแรงร่วมใจนะครับของทีมสหวิชาชีพของเรานะครับจึงได้นะครับคิดค้นนะครับนวัตกรรมตู้ฮัลโหลโควิด สิบเก้า นะครับพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ว่าที่อำเภอกระสังของเรามีนวัตกรรมการตรวจโควิด สิบเก้า ที่เรียกว่า Semi Drive Thru ค่ะ มันคืออะไรนะ มันก็คือการที่คุณสามารถขับรถเข้ามาเพื่อขอรับการตรวจโควิด สิบเก้า โดยที่ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ และรอฟังผลหลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนั้นของเรามีชื่อว่า ฮัลโหลโควิดค่ะ ทำไมถึงเป็นตู้ฮัลโหลโควิดนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลกระสังของเราได้รับการสนับสนุนตู้โทรศัพท์จากบริษัท ที โอ ที จำกัดบุรีรัมย์เพื่อนำมาใช้ในการดัดแปลงเพื่อทำตู้ตรวจโควิดนี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดของตู้ฮัลโหลโควิดเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากตู้โทรศัพท์ที่ไม่รับความนิยมแล้วในปัจจุบัน กลายมาเป็นตู้ Hello COVID ในช่วงการระบาดหนักของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งช่วยให้เกิดความปลอดภัย ทั้งแก่ผู้มาขอรับบริการ คือผู้ที่มาขอรับการสวอป และต่อแพทย์ผู้ให้บริการ สำหรับตู้ Hello COVID นี้ประกอบไปด้วยส่วนสำคัญหลักๆอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ได้แก่ส่วนที่หนึ่งคือ ส่วนที่ใช้สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับแพทย์ และผู้มาขอรับบริการ ทั้งส่วนของไฟส่องสว่างสำหรับแพทย์ในขณะที่ทำการสวอป ระบบเสียงสำหรับใช้ในการสื่อสารกับผู้ป่วย ระบบถุงมือสำหรับการตรวจโรคซึ่งมีความยาวเพียงพอให้แพทย์สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย มั่นใจได้ว่าจะไม่มีเชื้อโรคจากภายนอกหลุดเข้ามาในตู้อย่างแน่นอน ในกรณีที่ผู้มาขอรับบริการมีจำนวนมาก เราก็มีบริเวณพักคอยนะครับ ซึ่งมีหลังคาและมีต้นไม้ใบหญ้าให้ความรู้สึกร่มรื่น และลดความเครียดให้กับผู้รอคอย สำหรับกรณีที่มีผู้มาขอใช้บริการเป็นจำนวนมาก เราก็มีเต็นท์พักคอยให้กับผู้ป่วย ซึ่งกำหนดระยะห่างตามหลัก Social Distancing อย่างเคร่งครัดครับ ส่วนที่สองคือส่วนที่สำคัญที่สุดที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือส่วนที่เรียกว่าแฟน HEPA Module นะครับ แฟน HEPA Module คืออะไร คืออุปกรณ์พัดลมดันอากาศผ่านส่วนที่เรียกว่าแผ่นกรอง HEPA Filter ซึ่งติดอยู่บริเวณเพดานของตู้ Hello COVID นั่นเอง แผ่น HEPA Filter นี้มีความสามารถในการกรองในระดับ เอช สิบสาม เพื่อให้มั่นใจว่าอากาศทุกอนูที่ผ่านเข้าสู่ตู้ Hello COVID นั้นมีความบริสุทธิ์อยู่เสมอ ด้วยวิธีการดังกล่าวนี้จึงทำให้แพทย์ผู้ตรวจมั่นใจได้ว่าอากาศในห้องเป็นอากาศบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม เมื่อเรามีการดันอากาศบริสุทธิ์เข้าไปภายในห้องอยู่เสมอแล้วนั้น สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงก็คือในส่วนของอุณหภูมิภายในห้องครับ เพื่อให้อุณหภูมิภายในห้องไม่สูงจนเกินไป และอยู่ในระดับที่แพทย์สามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้เรายังมีเกจวัดแรงดันด้วยนะครับ เพื่อที่แพทย์จะได้คอยสังเกตดูว่าความดันในห้องนั้นเป็นบวกอยู่เสมอจริงหรือไม่ สามารถที่ทำให้มั่นใจในการให้บริการให้ผู้ป่วยตลอดทั้งวันเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตู้ ฮัลโหลโควิดของพวกเราจนถึงขณะนี้ตู้ ฮัลโหลโควิดได้ให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า กับประชาชนทั่วไปมากกว่า สองร้อย รายแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าพวกเราใส่ใจ คำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการอย่างละเอียดทุกขั้นตอนตามมาตรฐาน โรงพยาบาลกระสังขอสัญญาว่าจะพัฒนาคุณภาพการให้บริการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกระสัง
ครับสำหรับความภาคภูมิใจหรือประโยชน์สูงสุดนะครับที่ได้รับจากการดำเนินงานในครั้งนี้นะครับคือประชาชนในพื้นที่นะครับที่มารับบริการในโรงพยาบาลนะครับลดความแออัดและลดการแพร่กระจายเชื้อลงนะครับและสามารถให้บริการตรวจคัดกรองนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับแก่ประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับและที่สำคัญนะครับยังไม่มีแม้แต่คนเดียวนะครับในพื้นที่ของเรานะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับสำหรับกำลังใจนะครับที่เราได้รับจากการดำเนินงานในครั้งนี้นะครับนวัตกรรมตู้ฮัลโหลโควิด สิบเก้า ของเรานะครับได้รับรางวัลนะครับในการประกวดนวัตกรรม Green and Clean Hospital นะครับชนะเลิศนะครับในเวทีระดับเขตสุขภาพที่เก้านะครับและรางวัลนะครับในระดับประเทศนะครับเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ